นะคะจังหวัดสตูลนะคะคุณคุณกัลยาทัศน์ติ้งหวังค่ะก็เดี๋ยวขอให้ พี่กัลยาทัศน์ช่วยเล่าสถานการณ์โดยโดยกระชับนะคะแล้วก็เน้นย้ำที่ข้อเสนอเลยค่ะ
ก็กราบเรียนท่านประธานแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ดิฉันกัลยาทัศน์ติ้งหวังนะคะก็เป็นผู้ประสานงานสมัชชาสุขภาพจังหวัดสตูลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสได้มานำเสนอในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะโดยภาพรวมของสตูลเนี่ยก็จะ มีสตูลเนี่ยมีลักษณะที่ ครบนะคะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะต้นน้ำก็เริ่มต้นจากภูเขานะคะที่สตูลมีภูเขาแล้วก็กลางน้ำก็คือผู้ใช้น้ำอาชีพต่างๆนะคะแล้วก็ปลายน้ำนี่ก็จะออกทะเลเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีปรากฏการณ์นะคะในเรื่องของการกัดเซาะเรื่องของปัญหาในเชิงนิเวศในขณะเดียวกันก็ ฝีมือกับพวกเราเองนะคะเรื่องของการตัดต้นไม้ทำลายป่านะคะ ในพื้นที่บริเวณนะคะก็เป็นเหตุให้ทำให้เกิดความเสียหายและผลกระทบในเรื่องของผู้ที่ก็เรียกว่าผู้ที่ประกอบอาชีพนะคะในพื้นที่นะคะโดยลักษณะโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่มันหลากหลายนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ การรองรับโดยเฉพาะเรื่องน้ำเนี่ยมันไม่เพียงพอกับการเขาเรียกว่าการใช้ประโยชน์ใช้สอยในพื้นที่นะคะรวมถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ทำให้บริเวณน้ำท่าและก็น้ำใต้ดินเนี่ยมันมันลดลงนะคะระยะยาวแล้วก็สร้างความเสียหายนะคะที่ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของ การกัดเซาะน้ำท่วมน้ำแล้งมีน้ำแล้งปนปะปนกันไปนะคะแล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะของผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะคะ ประกอบกับการที่มันมีการบริหารจัดการและก็เครื่องมือเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ ฐานข้อมูลนะคะเท่าที่ แต่ละสายของจังหวัดสตูลเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สามสี่ สายด้วยกันนะคะ สามสี่ ลำคลองนะคะเพราะฉะนั้นการแบ่งแบบนี้นะคะก็ทำให้ข้อมูลที่เราค้นหามาเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของกฎระเบียบแล้วก็เรื่องของข้อบังคับในการใช้กฎหมายนะคะ มีมากๆเลยนะคะในเรื่องของข้อข้อจำกัดในการใช้ระเบียบนะคะกฎหมายเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยปรากฏว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการบูรณาการของหน่วยงานต่างๆได้นะคะแล้วก็ข้อจำกัดในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะส่งผลให้ ต่อการเขาเรียกว่าความสมดุลของระบบนิเวศเนี่ยนะคะที่มันไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตนะคะ พี่น้องชาวสตูลนะคะจัดเวทีนะคะแล้วก็ร่วมกันข้อร่วมกันผลักดันให้เกิดข้อเสนอนโยบายเนี่ย โดยเฉพาะสามระดับด้วยกันระดับที่หนึ่งเลยก็คือว่าเรื่องข้อเสนอต่อหน่วยงานนะคะในระดับท้องถิ่นนะคะในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องทั้งทุกสายเลยนะคะ หลักๆก็คือต้องการที่จะสร้างความเข้มแข็งของกลไกการบริหารจัดการน้ำในท้องถิ่นนะคะในระดับพื้นที่นะคะตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลนะคะแล้วก็ผลักดันให้เกิดการบริหารจัดการระดับพื้นที่ด้วยนะคะในการจัดการทรัพยากรน้ำและปรับปรุงระบบการจัดการน้ำในพื้นที่และขยายไปสู่การบริหารจัดการน้ำในระดับจังหวัดนะคะขณะนี้เนี่ยก็มีก็เรียกว่าการบริหารจัดการน้ำระดับจังหวัดที่เป็นโครงสร้างนะคะซึ่งมีนายกอบจเนี่ยสนับสนุนนะคะแล้วก็ทำยังไงก็ได้นะคะที่จะเป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมโยงนะคะบริหารจัดการ จากองค์กรผู้ใช้น้ำนะคะหรือกลุ่มของผู้ใช้น้ำนะคะโดยการขับเคลื่อนการทำงานที่เห็นว่าเป็นความเชื่อมโยงและบทบาทการบริหารหรือการตัดสินใจร่วมกันของทุกๆฝ่ายอย่างแท้จริงอันนี้คือระดับ
ใหม่ๆนะ อืม
นะคะท้องถิ่น
ไม่รู้ได้
ส่วนระดับจังหวัดนะคะที่เรามีข้อเสนอขณะนี้เนี่ยเรายื่นนะคะในเวทีสมัชชาของจังหวัดนะคะเพื่อที่จะให้ทางหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย รับไปแล้วด้วยแต่เราก็ผลักดันเพื่อให้ข้อเสนอนี้มันเกิดขึ้นจริงก็คือการหนุนเสริมกระบวนการสร้างความเข้มแข็งของกลไกการบริหารจัดการ
ไม่ได้ ใช่ไหม เออผมก็ไม่ได้เมื่อกี้
นะคะเชิงพื้นที่การสร้างกลไกการมีส่วนร่วมของทุก
มันเป็นเพราะอะไรระบบมันไม่ให้อ่ะ อืม
ส่วนในระดับพื้นที่
เมื่อกี้ได้อยู่พักหนึ่ง
ลุ่มน้ำจังหวัดอำเภอตำบลและหมู่บ้านนะคะ
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ นั่นแหละเหมือนกันเลย
โดยผลักดันการบริหารจัดการระดับพื้นที่และขยายไปสู่การบริหารจัดการในระดับจังหวัดนะคะซึ่งเป็นผลนะคะที่จะเชื่อมโยงการบริหารจัดการน้ำในองค์กรของผู้ใช้น้ำและก็องค์กรของผู้ผู้กลุ่มผู้ใช้น้ำด้วยนะคะร่วมกับคณะกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดนะคะหน่วยงานราชการภูมิภาคและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะโดยการขับเคลื่อนการทำงานที่เห็นความเชื่อมโยงและบทบาทการบริหารจัดการนะคะ การตัดสินใจร่วมกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างแท้จริงนะคะให้นำไปสู่การออกแบบการจัดการกับสถานการณ์ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรน้ำที่เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างเหมาะสมนะคะสามข้อเสนอต่อหน่วยงานระดับชาตินะคะการส่งเสริมความเข้มแข็งกลไกการบริหารจัดการน้ำเชิงพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในประเด็นการบริหารจัดการน้ำในจังหวัด
ไม่สุดไม่น่าออก
ข้อเสนอต่อหน่วยงานระดับชาติจึงมุ่งเน้นนะคะปรับปรุงระบบโครงสร้างการจัดการนะคะและสถานภาพในระดับโครงสร้างด้วยการแก้ไขระเบียบนะคะกฎหมายข้อบังคับ เพื่อเดินทางสู่เป้าหมายการเพิ่มคุณภาพชีวิตและสร้างสมดุลทางนิเวศสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นธรรมตามบริบทของพื้นที่นะคะและสุดท้ายนี้นะคะเครือข่ายสมัชชาสุขภาพสตูลเห็นว่ากระบวนการพัฒนาข้อเสนอนโยบายในระดับจังหวัดที่พัฒนาคู่ขนานกับระดับชาตินั้นนะคะเป็นการส่งเสริมความเข้มแข็งกลไกการบริหารจัดการน้ำ
ผมเคยสามห้าแล้ว สามห้าใช้แนวตั้งได้
ในเชิงพื้นที่นะคะให้สามารถเป็นกลไกความร่วมมือของภาคีนะคะทุกภาคส่วนนะคะที่ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมบนพื้นฐานของความรู้ข้อมูลที่ถูกต้องโปร่งใสเท่าเทียม
เกิดกล้องเขาไม่ อืมไม่กล้องผมก็เป็น เป็น
นอกจากนี้ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการพื้นฐานทรัพยากรธรรมชาติด้วยวิธีด้วยวิธีสนับสนุนและเพิ่มบทบาทความร่วมมือของประชาชน
มันไม่ให้หรือเปล่าหรือยังไง ของพี่เอกมันได้ยังไง ของผมไม่ได้ที่ผมลองก็ไม่ได้ไม่ได้บอกต้องแนวตั้งอย่างเดียวมันก็ขึ้นมา ภาษาอะไร
ภาคประชาสังคมทุกชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อังกฤษใช่ไหม เหมือนเหมือนกับเมื่อวานเลย
ในการดูแลจัดสรรทรัพยากรและการฟื้นฟูทรัพยากร
ทำไมสามสี่วัน
ยกระดับการสู่สู่การปฏิบัติของหน่วยงานที่สามารถแก้วิกฤตนะคะสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศใน ให้ยั่งยืนนะคะ ทั้งทุกระดับนะคะในระดับพื้นที่ด้วยนะคะและระดับโครงสร้างด้วยนะคะเพื่อคลี่คลายปัญหาการจัดการเรื่องของความคิดความเชื่อนะคะ
เหมือนเดิม
ที่ผ่านมานะคะอันนี้คือ
ไม่ได้
การรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ ร่วมกันทำข้อเสนอนะคะของสมัชชาสุขภาพนะคะในจังหวัดสตูล
เนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ย มันบอกว่า landscape
จังหวัดสตูลได้มีกระบวนการในการรับฟังแล้วก็จัดทำข้อมูลมาช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งเราก็สามารถที่จะทำและก็นำไปสู่ในการปฏิบัตินะคะ
support เหมือนไม่เป็นมือโปร
เราไม่ได้เสนอเพื่อที่จะให้หน่วยงานนะคะ สนับสนุนอย่างเดียวแต่ในภาคส่วนของภาคประชาสังคมก็มีการจัดการและมีการเริ่มต้นตั้งคณะกลุ่มย่อยเพื่อที่จะปฏิบัติควบคู่ไปด้วยกันทั้งระดับชาติดังนั้นก็ในส่วนของจังหวัดสตูลมีแค่นี้ขอบคุณค่ะ
ยุ่งเลย
ค่ะขอบพระคุณพี่